เด้อพี่น้องเด้อ ทะเลจันทบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ทะเลจันทร์พี่น้อง ทะเลจันทร์ ทะเลจันทบุรีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้ำทะเลเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งน้ำทะเล น้ำทะเลสดๆ พี่น้องเอ๋ย น้ำทะเลเด้อพี่น้อง น้ำทะเล น้ำทะเลสดๆ ตอนนี้เสี่ยพัดกำลังดื่มเบียร์ไทเกอร์อยู่ตอนนี้นะ เสี่ยวีพร้อมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เสี่ยวีเสี่ยพัดมาเที่ยวทะเลจันทบุรีนะครับ โอ้ คนหลิ้นเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย
คนซัวฝากหน่อย
คนหลิ้นเยอะแยะเลยพี่น้อง
ฝากเลยเด้อ
คนหลิ้นเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย น้ำทะเล น้ำทะเล น้ำทะเลพี่น้อง น้ำทะเล คนหลายคักพี่น้อง คนหลายคักพี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย ทะเลจันทบุรีเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย สวยงามมากๆ เลยพี่น้องเอ้ย คนก็หลายนะพี่น้องเนาะ บ่าววี บ่าววี สาดน้ำทะเล มาดมดูปะการัง
ถ่ายรูปเลยนะ เดี๋ยวโทรศัพท์นี่
น้ำทะเล น้ำทะเล บ่าววี
บ่าววีคนไม่มีเงิน
ยอด คนหลายจริงๆ คนหลายมากๆ พี่น้อง
ถือกล้องตัวนี้นะ
คนหลายมากเลยพี่น้อง คนหลายจริงๆ สวยงามมากนะพี่น้อง เสี่ยน้อยครับพี่น้อง เสี่ยน้อย ลุงแจ็ค คำประเสริฐเนาะ พากันมาท่องเที่ยวมื้อนี้
ตายซะมันได้เปียก
เยอะแยะกันมากมาย มีแต่เสี่ยเยอะแยะกันมากมาย ยอดเลย บรรดาเสี่ยมาเที่ยวนะ เจ๊เฮีย เยอะแยะเลยพี่น้อง ก็เป็นริมชายหาดนะเนี่ย เป็นริมชายหาดโฮมสเตย์ เยอะแยะไปหมดเลย มีคนสวย สวยมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนทีมงานเรานะ เพื่อนทีมงานเราจะนั่งอยู่ตรงนี้นะ สวยงามมากๆ กล้องเรามันเป็นกล้องสมัครเล่น แต่เราถ่ายเห็นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นไงพี่มาเที่ยวทะเล
โอ้
สนุกไหมพี่
โอ้ สนุกครับ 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 เพราะว่าผมมาดูแล้ว สนุกครับ
มาดู มาดูเลยครับ โอ้ สนุกมากครับ นี่คือทีมงาน KPS นะครับ ทีมงานคำประเสริฐของเรานะ เดินทางมาจากฝั่งลาวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ พากินพาเลาะนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ผมหยุดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ